หมอบอกห้ามไลฟ์สดเหรอ แอลพี่ไลฟ์สดแล้วอ่ะหมอจะด่าไหมเนี่ย หมอขอโทษนะครับหมอมีกล้องอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันเหงาอะทำไงได้เนี่ย พี่ไลฟ์ไปแล้วล่ะเดี๋ยวหมอก็โทรมาด่าหรอก หมอขอโทษนะครับ ผมไลฟ์เฉยๆ นอนทั้งวันเลยวันนี้นะครับ พยาบาลไม่ได้เข้ามานะ เดี๋ยวกินข้าวไม่ลง สู้ๆครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะ ตอนเช้าก็เอ็กซเรย์ปอดไปแล้วแล้วก็เจาะเลือดแล้วนะครับ ปกติหมดทุกอย่างเลย หมอบอกว่า เพราะว่าเพิ่งได้รับเชื้อเข้ามา รู้รสอยู่ครับ อันนี้ก็ได้กินไก่ทอดอยู่ เจ็บคอหรือเปล่าไม่เจ็บคอครับวันนี้ไข้ลดลงแล้วเมื่อวานวัดไข้ได้ 38.6 เลยก็เลยได้ไปหาหมอตอนตีสาม ตีสามก็ขับรถไปโรงพยาบาลราชพฤกษ์เองเลยแล้วก็ไปสวอปหมอก็ว่าผลเป็นบวกพรุ่งนี้ต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลเราก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็รอเวลาแอดมิทเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ มาที่โรงพยาบาลราม ได้ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับขอโทษ ผู้ที่เข้าใกล้ในระยะ 3-7 วันด้วยนะครับ แล้วก็พยายามเซฟตัวเองอยู่ตลอด ไม่เจ็บคอครับ แต่เมื่อวานก่อนไปเราสวอปแล้วเมื่อวานซื้อเครื่องสวอปมาที่ตรวจสวอปอะประมาณ4 อันก็สวอปเช้าเย็นเช้าเย็นแต่มันขึ้นขีดเดียวพอเราไปโรงพยาบาลมันก็ขึ้นว่าพบเชื้อเลย นอนคว่ำและนอนตะแคงเยอะๆอย่านอนหงายเป็นโควิด ดูแลคนไข้ตลอดขอบคุณครับ สู้ๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ วันนี้เราก็มาตอนเช้าขับรถมาคนละคันกับพี่แนท ใครที่บอกว่าผมจอดรถไม่ตรงผมรีบไงเพราะว่ารถกอล์ฟเขามารอรับแล้ว กินยา9 เม็ดไปแล้ว ขอบคุณครับ สู้ๆเช่นเดียวกันนะครับทุกคน กินผลไม้แค่นี้ อ้าว เม็ดติดมือ นอนหลับ เพราะว่าไอ้ออฟบอกว่ายามันแรงมากๆเลย กินนิดเดียวก็หลับแล้ว ดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำมาหลายขวดแล้ว บอกเจนนี่ซื้อน้ำมาให้อีกตั้งสองแพ็คสามแพ็คเลย ถือว่าเข้าค่ายลูกเสือ แปลกดีแต่บรรยากาศมันดี มองไปมันเห็นวิวเลย 14 วันเอง <laughs> ใช่ สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับ ใช่ เดี๋ยวก็หาย นุกรู้แล้ว นุกโทรมาหาแล้วครับ เราคุณพ่อสมจิตก็โทรมาแล้ว ยายเบนก็โทรมาแล้วนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณครับ ดื่มน้ำเยอะๆ ใช่ ฟาวิกกินวันแรก ไม่รู้ว่าฟาวิกหรืออะไรนะ ต้องห้ามนอนดึก ใช่ นอนเช้า <laughs> ลืมเอาสาย HDMI HTML มาต่อดูทีวีไง เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์สดทุกวันถ้าคุณหมอไม่ด่า อัศวินต้องเองกับการนอน <laughs> เฟมิบูคนนอนน้อยเหรอ ขอให้หายไวๆ ขอบคุณมากๆครับ ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆแล้ว เพราะว่าเมื่อวานที่ไปหาหมอคือมันเหนื่อยมากจริงมันหอบ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันนอนทั้งวันด้วย เพราะว่าเมื่อวานนอนเยอะมากครับ แล้วก็ตื่นมาแล้วมันก็เหนื่อย แล้วมันก็หอบ แล้วมันก็ไข้ขึ้นสูง ผ่านมาหลายซีซั่นนี้ต้องรอ ใช่ เกิดมาในยุคโควิด ก็ต้องเป็นโควิดแล้วเนี่ย <laughs> พักผ่อนเยอะๆเช่นเดียวกันครับ ไม่ได้แต่งหน้ามันเป็นฟิลเตอร์ช่วยทั้งนั้นเลย ผมก็ไม่อยากสระ ไม่เครียดครับ ไม่เคยกดกระดิ่งมีแต่พยาบาลโทรหาตลอดเลย แล้วบอกว่า พยาบาลบอกว่า ข้าวมาส่งแล้วนะครับ อย่าลืมวัดชีพจรหัวใจอย่าลืมวัดตัวนี้ด้วยนะ ต้องให้ปั่นจักรยานด้วย ปั่นจักรยานกลางอากาศคิดซะว่าลากกระเป๋าเข้า AF ใช่ ไม่ดื้อกับใครเลย มาแบบสงบเสงี่ยม ขอบคุณครับ <laughs> ฝากบอกคุณพยาบาลอย่าเพิ่งด่าผมนะ นอนเยอะมากแล้ว มีเบรคฟาสต์อาหารเช้าด้วย นี่เราจะสั่งอาหารเช้ากินอยู่ตอนเช้า ถ้าเราตื่นทันนะเนี่ย 7 โมงอะตื่นได้ไงเนี่ย 7 โมงต้องมาทำการบ้าน ต้องมาวัด อุณหภูมิหัวใจ ครบ14 วันผมเท่าพี่นนท์แน่ๆเลยต้องรอดูจะเท่าพี่นนท์ไหมเนี่ย <laughs> คิดถึงทุกคนบ้านสิงห์ก็ขอให้ทุกคนไม่พบเชื้อนะครับ ในบ้านสิงห์ส่งกำลังใจให้ทุกคนเลย ขอให้ไปพบเชื้อเป็นคนสุดท้ายของบ้านสิงห์แล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับ ร้องเพลงบนหาปอดเดี๋ยวข้างห้องเขามาด่านะเนี่ย ตื่นมาสั่งแล้วนอนต่อไง ต้องรอดู มีอะไรกิน มีของหวานด้วยอ่ะ สลัดทูน่าเหรอ กลางคำสวอปไม่ได้ อาพิษก็กักตัวอยู่ ตอนนี้บ้านก็ฆ่าเชื้อหมดแล้วนะครับ แล้วนพิษตอนนี้ก็กักตัวอยู่ประมาณ3 วัน เดี๋ยวให้ไปตรวจแบบละเอียดอีกหนึ่งที แต่ระหว่างที่อยู่บ้านกับนพิษก็คือแยกกันอยู่ อยู่ใครอยู่มันนะครับ หนูต้องตื่นมาส่งการบ้านคุณหมอใช่ หิวปกติครับ แต่ มันจะเป็นแบบว่า เราไม่ค่อยกินอาหารแบบนี้ไง ไม่มีของเล่นเลย ไม่ได้เอาของเล่นมาเอาแต่หนังสือมา เมื่อวาน นึกว่าเขาจะให้แอดมิดเลย เพราะว่าขอคุณหมอขอแอดมิดเลยได้ไหมครับ ถ้าผมผลผมเป็นบวก หมอว่าไม่ได้ไม่ต้องรอตอนเช้าต้องไปจองห้องก่อน แต่เมื่อวานเราก็เก็บของไปเรียบร้อยแล้วแหละ ชาบูก็ไม่ได้ ตั้งต่อไม่ได้ รีวิวอาหาร อาหารไม่มีอะไรเยอะแยะ มีไก่ทอด อบแกงจืด อาหารทุกอย่างของโรงพยาบาลปราศจากชูรส ข้าวโรยงา พักผ่อนเยอะๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ข้าวยังอร่อยอยู่ มีน้ำขิง เจนนี่มาส่งน้ำขิงให้แล้วนะครับ มาฝากขึ้นมา เดี๋ยวจะอัปเดตอาการเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็อัปเดตอาการไปแล้ว เพราะว่าคุณหมอโทรมาบอกว่าเชื้อไม่ลงปอดนะ เอ็กซเรย์ปอดดูแล้ว แล้วก็ ก็ไม่ลงปอด เพราะว่าเหมือนมันเพิ่งติดมา มันเพิ่งได้รับเชื้อมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนปลอดเชื้อปลอดภัยนะครับ อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้กินยาไปแล้ว 9 เม็ด กินยาก่อนอาหารไปแล้วเมื่อกี้ พักประมาณ 15 นาที เดี๋ยวกินข้าวต่อ แล้วก็กินยาหลังอาหาร แล้วก็กินยาก่อนนอน จมูกได้กลิ่นอยู่อะครับ จมูกได้กลิ่น แล้วก็ลิ้นรับรสอยู่ สู้ๆครับคนเก่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ มาแวะส่งความคิดถึงให้กับทุกๆคนเฉยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน รักและคิดถึงทุกๆคนนะครับ